สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจากตอนที่แล้ว ที่เราใช้ สตูดิโอ นะครับ ประชาสัมพันธ์ หรือโฆษณาสินค้าของเรา โดยใช้ template นะพื้นหลัง background ตอนนี้เราจะใช้มีดาราหรือมีพรีเซนเตอร์ถือตัวสินค้าของเราด้วย มาดูครับว่าเราจะทำกันได้ยังไง ก่อนอื่นเราเข้า Google ใช่ไหมครับ search หาคำว่า flair ใช่ไหม flair AI ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็คลิกอีกหนึ่งครั้งที่ flair AI ตรงนี้ ก็จะเข้าสู่นี้นะครับก็เขาบอกว่า the AI design to for products photo shoot ก็คือใช้ AI ในการออกแบบ เป็นเครื่องมือในการออกแบบตัวสินค้าโดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน คลิกที่ Try flair AI for free นะหรือคลิกที่ Get for free ข้างล่างนี้ก็ได้ คลิก continue with Google ไม่ต้องสมัครอะไรนะครับ เราใช้ Gmail ของเรานี่เราก็เข้าไปใช้ได้เลย นะเดี๋ยวผมเลิกตัวนี้ ก็เข้าไป กรอกรหัสเข้าไป นะไปช้าๆแบบนี้เลยนะเป็น step step นะที่ใครที่เพิ่งลองเล่นดูก็จะได้ทำได้ ก็จะมีเห็นไหมมีรูปสินค้ามีอะไรเยอะแยะเลยนะครับเราเลื่อนดูได้เนาะ มีแก๊สมีแว่นตาอะไรก็ได้นะครับ เราก็จะมีตัวนี้นะให้เราคลิกที่ drag and drop project ใช่ไหมหน้าตาแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันพัฒนาเร็วมาก AI แต่ละตัว นะ คลิกที่ drag drop นะครับ แล้วก็หาคำว่าตัวนี้ create new project ขึ้นไป เขาก็จะภาษาทำมานะตรงนี้จะปรับเปลี่ยนเรื่อยๆเลยนะครับ ดูราคาที่มันเหมาะกับเราเราก็เลือกซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ 18 เหรียญต่อเดือน เนาะ18 เหรียญใช่ไหมครับ โอเค ปิดกรอบไปก่อน บอกเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว เขาก็จะขึ้นหน้านี้มาให้ อันนี้ตัวอย่างที่ผมทำไว้แล้วนะครับ เป็นถือสินค้าแบบนี้ นะครับ ตัวนี้เราก็จะ ตัวนี้เขาจะมีวัตถุสินค้ามาให้ตัวอย่างเนาะ แต่เราบอกเราจะไม่เอาสินค้าตัวนี้ เราก็ไปคลิกที่ product นะครับ product เขาก็จะมีสินค้าตัวอย่างให้เราทำหัดทำก็ได้ หรือในที่นี้ผมจะอัปโหลด product เราจะเอาสินค้าของเราขึ้นมา ผมก็คลิกอัปโหลด product photo ผมก็ไปคลิก product ของผม ปึ๊บเหมือนเป็นน้ำส้ม เขาจะบอกว่าคลิกที่ remove background โดยที่เราไม่ต้องไปลบ background มาก่อนก็ได้ หรือถ้าใครสามารถลบ background จากข้างนอกจาก Canva หรือ remove.bg ก็ได้ แต่ในนี้สามารถลบได้ที่เดียวเลย เราคลิกที่ remove เขาจะขึ้นชื่อ นะขวดน้ำส้ม มาให้เลยนะครับ หรือเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ แต่เขารู้เลยนะว่ารูปสินค้าที่ของเรานี่คืออะไร เราก็คลิกที่ continue เราก็เอาตัวนี้ออกไปก่อน นะครับ ตรงนี้ถ้า เราดูตัว prop ตรงนี้นะครับ ก็จะมีฐานใช่ไหมเราจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือ จะ ใช้ตอนนี้ที่นี่เราจะใช้ดารา เราก็ไปคลิกที่ prop ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เลือก prop ไปเลือก search หาตัวนี้นะครับ W O มาละ W O M E เอารูปไหนดี เอารูปไหนดีนะครับ เดี๋ยวหันที่หันหน้ามาตรงนี้ สดชื่น เอารูปคนนี้ก็ได้นะครับปึ๊บ ลากมาก็ได้ครับ หรือคลิกเอาก็ได้นะ มาละนะครับ ก็มา สวย นี้เราจะให้ดาราหรือผู้หญิงคนนี้ถือสินค้าของเรา นะเราก็ไปพิมพ์คำว่าอะไร hand นี่ hand นะครับ เราก็ดูเอ๊ะเราจะดูสินค้าต้องดูข้อมือเวลาหันด้วยเนาะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ว่าเราจะจับท่าไหน นะ ถ้ามันจะต้องถือด้วยมือขวาใช่ไหมเพราะ เขาหันหน้ามางี้นะครับ เราจะต้องถือด้วยมือขวา ในที่นี้เราก็เลื่อนหา หัวมือต้องออกมาข้างนอก แต่เราหันได้นะ สามารถพลิกได้นะครับ สามารถพลิกได้ ถ้าอย่างตรงนี้ ให้เลือก เราต้องดูให้มันเหมาะสมกับ หน้าตาด้วยเนาะ รูปร่างด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดู เลื่อนหาได้เนาะ มีให้เยอะมากมายเลย เอาตัวนี้ก็ได้เนาะ นะครับเราคลิกไปปึ๊บ ตัวนี้เราสามารถที่จะอะไร หันกลับได้เนาะ เดี๋ยวเราหันกลับนะครับ เอียงได้ ครับเอียงได้ ย่อ ประมาณนี้ประมาณนี้ พอวางปุ๊บข้างหลังใช่ไหมเรามีคำว่าฟอนต์เนาะ ให้ขวดน้ำอยู่ข้างบนนะครับเราก็คลิกไปฟอนต์ก็มาวาง ทำมือให้เนียนหน่อย ครับ เดี๋ยวหมุนได้เนาะ ครับ อันนี้ให้อยู่ข้างบนเนาะ ฟอนต์เหมือนกันนะ กับโชว์นะครับโอเคไหม ขาของเรา เห็นไหม นะเราต้องมืออาชีพหน่อยเนาะต้องหัด ให้มันเนียนนะครับหัดให้มันเนียนว่าเราจะทำไงให้ตัวนี้เนียน เห็นไหม เป็นไงครับเป็นไงครับ แต่แล้วเราก็มาคลิกที่ generate นี้พอ generate เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยน background ให้เราเองอัตโนมัติเนาะ เราลองดูนะครับเขาจะขึ้นอันนี้คือ prompt ของเรา เราคลิกที่ generate คลิกที่ generate แล้วรอสักครู่จนกว่าจะครบ 100% ครับ ไม่นานเนาะใช้เวลา generate นี้ที่ของที่ทำไว้แล้ว นะครับ แต่ดูมือจะเป็นอะไรหัวแม่มือลืมสังเกตอ๋อโอเคครับเขาอาจจะเอามือข้างนี้ถือก็ได้ อาจจะเอามือข้างนี้ถือก็ได้ generate ปึ๊บ ร้อยครบ 100% ฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน นะเปลี่ยนเป็น อยู่ข้างหลังดีกว่านะครับ bring forward นะ send to back มาให้อยู่หลังมือ แล้วลากมือมาหน่อย เหมือนกับว่าใช้มือข้างขวา โอเค โอเคทางนี้ค่อยเหมือนมือข้างขวา นะครับ หัดแต่งได้เนาะ ของวันนี้ต้องทำให้เนียน โอเคพอได้นะนี่เหมือนละ ครับเดี๋ยวเราก็ generate อีกทีก็ได้นะครับ ปึ๊บ เราก็ได้สตูดิโอ สวยๆมานะครับ ต้องลองดูนะเวลาเอานิ้วมาใช้นะครับนิ้วข้างไหนแขนข้างไหนอะไรเงี้ย แต่ต้องมีให้เลือกเยอะนะครับนี่เราต้องฝึกให้จนให้เกิดความชำนาญนะ โอเค เรียบร้อยเห็นไหมออกมาเห็นไหมครับ สวยงามทีนี้เราจะเอาไปใช้ได้อย่างไร นะครับให้เราคลิกหนึ่งครั้งเนาะ นะครับให้คลิกหนึ่งครั้งจะมีตรงนี้ จะมีคำว่าดาวน์โหลด Image นะครับเราก็สามารถดาวน์โหลด Image ได้ เรียบร้อยดาวน์โหลดจะเป็นไฟล์ WEBP เนาะหรือเราสามารถเลือกเป็น PNG ก็ได้นะครับเมื่อเลือก PNG เราก็ดาวน์โหลด Image ไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเราก็ออกจากตัวนี้เนาะ log out ออกไป แล้วอย่าลืม log out จาก Google ด้วยนะครับ log out จาก Google ด้วย ออกจาก Google ต้องออกจาก Google ด้วยเพื่อเช็คว่างานเราออกจากทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานเรานะครับ ไปดูผลงานที่เราดาวน์โหลดไว้ เห็นไหมครับโอเคเนาะ อันนี้อีกรูปหนึ่ง โอเค ครับ โอเคนะครับเป็นไงบ้างครับพอได้นะครับพอได้นะการออกแบบหรือดีไซน์ สินค้าของเราในที่ถ่ายทำในสตูดิโอนะครับ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับสวัสดีครับ